ปิดท้ายช่วงนี้กันนะครับกับเรื่องเด่นๆรอบโลกในรอบสัปดาห์และรอบเช้าวันนี้นะครับซูดานตอนนี้เหตุการณ์เนี่ยตึงมาตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน คิดว่าน่าจะจบลงได้มีการขอความร่วมมือหยุดยิงถึง สอง ครั้งแต่ก็ล้มเหลวนะครับล่าสุดนั้นทางสถานทูตไทยในอียิปต์ก็ดีหรือว่ากระทรวงต่างประเทศ ของเราที่ประเทศไทยนะครับก็ต้องขยับตัวเพื่อเร่งส่งความช่วยเหลือไปยังชาวไทยที่อยู่ในซูดานนะครับ ชาวซูดานเองหลายพันคนก็เก็บของหลบหนีออกจากกรุงคาร์ทูมเมืองหลวงของประเทศเมื่อ สิบเก้า เมษายนท่ามกลางเสียงปืนและเสียงระเบิดจากการต่อสู้กันระหว่างทหารฝ่ายกองทัพกับกองกำลังสนับสนุนเคลื่อนที่เร็วกองกำลังรบกึ่งทหารซึ่งไม่ได้สังกัดกองทัพนะครับ โดยหนึ่งในพลเมืองที่นั่นก็ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวท้องถิ่นว่าการใช้ชีวิตในกรุงคาร์ทูมนั้นตอนนี้ impossible เป็นไปไม่ได้แล้วนะครับตราบใดที่สงครามยังไม่หยุดลงแล้วก็มีประชาชนอีกหลายคนที่ยังติดอยู่ในเมืองเพราะว่าหลบหนีออกไปไม่ได้นะครับ นอนไม่หลับ ไม่ได้นอนมาตลอดสี่วันพยายามจะงีบบ้างที่นั่นที่นี่แต่มันช่วยไม่ได้เลยนะครับไม่ได้ออกจากบ้านเลย เราก็ได้ยินว่าคนสามารถออกจากบ้านไปซื้อของที่จำเป็นได้แต่ว่าเราออกไปไม่ได้เลยบางคนออกไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าอยู่ในที่ที่ อาร์ เอส เอฟ กับกองทัพนั้นกำลังสู้กัน อาร์ เอส เอฟ คือกองกำลังสนับสนุนเคลื่อนที่เร็วนะครับ โดย ตอนนี้นะครับมีความกังวลว่าเหตุการณ์รุนแรงซึ่งปะทุขึ้นมาตั้งแต่ สิบห้า เมษายนระหว่างกองกำลังของนายพลสองคนซึ่งร่วมกันก่อรัฐประหารยึดอำนาจจากรัฐบาลประชาชน เมื่อปี หกสี่ ได้แก่พลเอกอับเดลฟาตาอัลบุรฮานผู้เป็นประธานาธิบดีซูดานคนปัจจุบันกับพลเอกโมฮัมหมัดฮัมดานดากาโลผู้บัญชาการกองกำลัง อาร์ เอส เอฟ และเป็นรองประธานาธิบดีซูดานนะครับ ฟางเส้นสุดท้ายก่อนที่สถานการณ์จะบานปลายเป็นความรุนแรงก็คือแผนเปลี่ยนผ่านอำนาจไปสู่รัฐบาลประชาชนซึ่งนายพล ดากาโลเป็นผู้สื่อแต่ฝ่ายนายพลบุรฮานก็ยื่นเงื่อนไขว่าต้องนำกองกำลัง อาร์ เอส เอฟ เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพนะครับจากนั้นก็เลยเกิดความตึงเครียดขึ้นมานะครับล่าสุดนั้นรัฐบาลติดตามสถานการณ์ปะทะกันดุเดือดในซูดานอย่างใกล้ชิดนะครับ โดยเร่งประสานให้ความช่วยเหลือเบื้องต้นในส่วนของปัจจัยยังชีพ ขอให้คนไทยและนักเรียนนักศึกษาไทยที่อยู่ในซูดานเพิ่มความระมัดระวังตัวนะครับเรามีคนไทยในซูดานเนี่ยประมาณสามร้อยคนเป็นนักเรียนไทยมุสลิมประมาณสองร้อยคนส่วนใหญ่ศึกษาอยู่ที่ International University of Africa ที่กรุงคาร์ทูมที่เหลือก็เป็นคนไทยที่ทำงานหรือสมรสอยู่กับชาวซูดานนะครับ และยังมีความช่วยเหลือจากทางสถานทูตไทยในอียิปต์ซึ่งดูแลอาณาบริเวณของซูดานด้วยนะครับ ก็มีการให้หมายเลขโทรศัพท์ในการติดต่อไว้เข้าไป ติดต่อดูเพิ่มเติมได้นะครับในเว็บของทางกระทรวงต่างประเทศรวมถึงสถานทูตไทยณกรุงไคโรนะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับรัสเซียชวนมิตรประเทศที่ถูกตะวันตกคว่ำบาตรจับมือกันครับ รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียชักชวนประเทศที่มีแนวทางเดียวกันมารวมพลังการต้านชาติตะวันตกที่ใช้มาตรการคว่ำบาตรเป็นเครื่องมือในการขู่กรรโชกส่วนกระทรวงต่างประเทศรัสเซียก็เรียกตัวทูตชาติตะวันตกเข้าพบเพื่อประท้วงกรณีที่ออกมาวิจารณ์การดำเนินคดีนักการเมืองรัสเซียที่ต่อต้านรัฐบาลนะครับนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดของเซอร์เกย์ ลาฟรอฟ รัฐมนตรีต่างประเทศรัสเซียที่อยู่ระหว่างการตระเวนเยือนประเทศในลาตินอเมริการ่วมแถลงข่าวกับอีวานกิล รัฐมนตรีต่างประเทศเวเนซุเอลาว่าพันธมิตรของรัสเซียอย่างเวเนซุเอลาคิวบานิการากัว ล้วนเป็นประเทศที่เลือกเส้นทางเดินของตัวเองและล้วนเป็นประเทศที่ตกเป็นเป้าหมายของมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจที่สร้างความเสียหายเช่นเดียวกับรัสเซียดังนั้นเนี่ยจึงต้องรวมพลังการต้านความพยายามขู่กรรโชกและกดดันตามอำเภอใจอย่างผิดกฎหมายของชาติตะวันตกนะครับ มาที่มุนบินกันหน่อยนะครับบริษัทต้นสังกัดวอนขอความเป็นส่วนตัวหลังจากที่มุนบินศิลปินเคป๊อปวงบอยแบนด์ดัง Astro ในเกาหลีใต้เสียชีวิตกระทันหันจากโลกนี้ไปด้วยวัยเพียง ยี่สิบห้า ปีนะครับบริษัท Fantagio ซึ่งเป็นต้นสังกัดของวง Astro บอยแบนด์ชื่อดังเกาหลีใต้ออกแถลงการขอให้เคารพ privacy หรือความเป็นส่วนตัว หลังแถลงข่าวสุดเศร้ามุนบินศิลปินเคป๊อปหนุ่มหล่อแห่งวง Astro เสียชีวิตอย่างกระทันหันด้วยวัย ยี่สิบห้า ปีเมื่อวันพุธที่ สิบเก้า เมษายนจนสร้างความตกใจและเศร้าใจอย่างมากนะครับครอบครัวยังอยู่ในความเศร้าโศกเสียใจหลังจากได้รับข่าวร้ายก็ขอความเป็นส่วนตัวในการจัดพิธีศพจนกว่าจะเสร็จสิ้นพิธีนะครับและไม่ประสงค์ให้มีภาพถ่ายของผู้ที่อยู่ในความเศร้าโศกเสียใจปรากฏอยู่ในภาพข่าวขอร้องด้วยความจริงใจว่าคุณทำได้ทำให้การเดินทางครั้งสุดท้ายของมุนบินสวยงามนะครับนั่นคือสิ่งที่เนี่ยก็ขอความร่วมมือจริง
น้องเพิ่งจะมาเปิดคอนเสิร์ต คือวง Astro เนี่ยจริงๆมีศิลปินอยู่มีสมาชิกอยู่หกคน
ๆครับ
แต่ทีเนี้ยออกไปหนึ่งแล้วก็เหลืออยู่ห้าคน
อื ม
ทีนี้ในห้าคนนี้เป็น sub-unit นะคะพี่วีก็คือมุนบินกับอีกคนนึงจำชื่อไม่ได้แล้วค่ะ
ครับครับ อืม
แล้วก็เพิ่งจะมาเปิดคอนเสิร์ตที่ไทยไปเมื่อแปดเมษายนที่ผ่านมานี้เอง
โอ้ครับ
แล้วคือปกติน้องเป็นคนน่ารักสดใส
อืม
ก่อนหน้านี้พิมไปเช็คข่าวว่าเอ๊ะน้องมีมีปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่า
ครับ
เอาต้นสังกัดเคยแจ้งว่าน้องเนี่ยเคยต้องพักการแสดงไปสักพักหนึ่งเพราะว่าเหมือนมีปัญหาเรื่องสุขภาพแต่ไม่ได้บอกว่าสุขภาพทางกายหรือสุขภาพทางใจ
อ๋อครับ น่าจะมีแรงกดดัน
พี่วีคือปกติน้องเป็นคนที่ยิ้มสดใสมากยิ้มตาเป็นสระอิเลยค่ะ
ครับ อืม
ช็อกหลายคนช็อกมากก็
ครับ
ขอแสดงความเสียใจคือแฟนคลับเขาชื่ออโลฮา
อืม
ก็ขอแสดงความเสียใจกับแฟนคลับน้องแล้วก็ครอบครัวน้องด้วยนะคะอืม
ครับ ส่วนที่อินเดียนะครับตอนนี้กำลังเริ่มหวั่นฤทธิ์ของ เอ็กซ์ บี บี จุดหนึ่งจุดหนึ่งหก แล้วนะครับติดโควิดพุ่งกัน หนึ่งหมื่นสองพัน รายต่อวันสูงสุดในรอบ แปด เดือนนะครับแต่อย่าตกใจฮะประชากรเขา หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด
เยอะ
ล้านคน น้องพิมพ์ต้องมองเป็นอัตราส่วน percentage นะครับจะได้ไม่ตกใจ
ค่ะค่ะ
แล้วดูสภาพของคนที่นั่นเนี่ยคือแล้วเราเท่าไหร่
ไม่ตก
เจ็ดสิบ ล้านคน
ไม่ตกใจก็ไม่เป็นข่าวสิคะ
ใช่ไหมคะอ่าก็พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่พุ่งทะยานนะครับ ก็ยังหวั่นวิตกอยู่ว่ามันกำลังระบาดหนักในอินเดีย ผู้เชี่ยวชาญก็ติดตามว่ามันจะแพร่ติดเชื้อได้เร็วขึ้นกว่าโอมิครอนสายพันธุ์ก่อนหน้านี้มากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะป่วยรุนแรงเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เนื่องจากตัวนี้นะครับมีชื่อว่า Arcturus เนี่ยนะครับเป็นลูกหลานดูเรียกซะน่าเอ็นดู ลูกหลานของโอมิครอน บี เอ สองจุดสอง ซึ่งมีฉายาว่าโอมิครอนล่องหน มันหลบหลีกภูมิคุ้มกันในร่างกายมนุษย์ได้ มันน่ากลัวตรงนี้นะครับ และปิดท้ายกันที่ข่าวนี้ครับ
ค่ะ
ที่อยากจะนำเสนอเพราะว่าไม่อยากให้ค่า และไม่อยากให้สื่อไทยให้ค่ามากนักเพราะมาจาก
อีกแล้วเหรอเจ้าเดิมเหรอ
อี
เจ้าเดิม
คืออีอีแพลตฟอร์มเนี่ยมันเรียกร้องความสนใจตลอดเวลานะฮะ Taste Atlas เนี่ยมันให้ส้มตำไทยเป็นอันดับหนึ่งแล้ว
เออ
หลังจากที่มันด่าแกงส้มไปก่อนหน้านี้
แล้วก็ให้อะไรเป็นอันดับอะไรก่อนหน้านี้นะต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่ มัสมั่นด้วย
เออ คือไม่แล้วเคยเห็นฝรั่งกินส้มตำไหม
เออ เห็นแต่ว่าแบบ
แล้วคุณจะรู้สึกแบบว่าอย่ากินเถอะ คือแบบพริกเม็ดเดียวก็ใส่ไม่ได้ แล้วเรากินส้มตำแบบเผ็ดเปรี้ยวมากแบบว่ามีพริกเท่าไหร่โยนไปในครกให้หมดแบบว่า
แต่คุณกินเผ็ดไง คุณกินเผ็ดไง
ไม่ส้มตำมันต้องเผ็ดไหมอะคุณจะไม่ใส่พริกขี้หนูในส้มตำไม่ได้ไหม
ต้องเผ็ดเนาะ ติดครกยังเผ็ดเลยฝรั่งยังแบบอ่าสไปซี่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
ตตามตามภาพคนไทยยังเถียงกันเลยว่าส้มตำใส่แครอทได้ไหมอะ
นั่นน่ะสิ ถูกไหม คือพอเหอะนะฮะ คือ ten best rated salads in the world นี่คือเนี่ยเขาว่างมากไง จัดไปเรื่อยนะครับ หากิจกรรมโปรโมทเว็บตัวเอง Taste Atlas เนี่ยนะฮะ สื่อไทยก็เล่นตามก็เลยเอาเอามาเป็นข่าวให้นะครับ
ครับ
เนี่ยก็เลยไม่อยากจะอ่าน
เขาให้เราอันดับหกนะพี่วี
มีพล่ากุ้งติดไปด้วย พล่ากุ้งตามอันดับที่เก้า
อันดับเก้า ยังไม่เคยกินพลากุ้งอะค่ะแต่ส้มตำเนี่ยต้องอ๋อเนี่ยเหรอคะพลากุ้งเหรอ
เออ
แต่มันต้องมีไอ้นี่ไหมอะเขาเรียกอะไร
ไม่แต่ทุกอย่างอ่ะเดี๋ยววันหนึ่งต้องมีผัดกะเพราที่แบบว่าใส่ผักทุกอย่างครบแบบว่ากะเพราแครอท
ข้าวโพดอ่อน
แตงกวาเหมือนที่ฝรั่งกินกันอ่ะเออเวลาผมไปต่างประเทศต้องไปบอกร้านอาหารช่วยผัดแบบไทยนะ
ข้าวโพดอ่อน
ผัดกะเพราห้ามใส่อะไรเลยนอกจากใบกะเพราและไก่ก็ต้องสับ
อ่ะอ่ะชอบเหมือนกันชอบไก่สับเหมือนกัน
ใช่คือแบบถูกไหมฮะ มันต้องแห้งๆเผ็ดๆ
ถูกค่ะ
ไม่ใช่มาถั่วฝักยาวแครอท
แต่พิมพ์มีไมตรีกับถั่วฝักยาวมากนะคะใส่ได้แต่แครอทไม่ข้าวโพดอ่อนนี่ไม่ชอบเออเออเห็นก็ไม่เอา
เผ็ด <laughs> คือทุกอย่าง
แต่แครอทนี่เป็นมิตรกันได้ไอ้ย ไม่ใช่
anything anything but กระเพราเนี่
ครับ
ติงว่าเออ
ยคือมันไม่ได้ไงเออ
หิวข้าวแล้วครับไปกินข้าว
เดี๋ยวนี้
หมดเวลาละไป
กัน
เออไปเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกว่า
หิวละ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 
<laughs> หมดเวลาแล้วค่ะเราทั้งสามคนลาไปก่อนเดี๋ยววันจันทร์กลับมาพบกับเราทั้งสามคนได้ใหม่สวัสดี
ครับ
สวัสดี
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ